เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่า ไม่มีใครก่อนหน้านี้มีการพยายามแยกผมกับณัฐวุฒิมากนะ และก็แยกไม่สำเร็จ เพราะว่าเราเพลี่ยงพล้ำและเพลี่ยงพล้ำวันนั้นถ้านายกทักษิณไม่ร่วมในการหลอกด้วยไม่มีวันสำเร็จเลย นะครับก็คือหมายความว่าแยกแล้วก็ วางแผนต้มผมคนเดียว แต่นี่คือการต้มทั้งระบบ ทุกถ้อยคำเนี่ย ผมก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะเราเนี่ยนะครับเขาก็ตั้งท้องเขาก็เด็กนะครับตามความรู้สึกเขาผมก็เห็นเขาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว คือถ้าฟังคลิปนั้นคลิปเดียว เราอาจจะมีความรู้สึกนะครับว่าเอ๊ะเราจะยังไงเพราะความเป็นเราเนี่ยมันก็กระทบกระเทือนเพราะว่ามัน ในการทำสงครามกับหมู่มิตรมันเป็นเรื่องยากลำบากอยู่แล้ว แต่ปรากฏว่ามันมีอีก3คลิป หลังจากนั้นผมก็ทั้งวันเราก็มีภารกิจก็ไปเนื่องจากว่าได้ดูคลิปนี้คนก็เปิดให้ดู เห็นแววตาคุณอุ้งอิงเนี่ยนะครับแววตาเหมือนจะร้องไห้ยิ่งแล้วใหญ่ นะครับเราก็เป็นปุถุชนเนี่ย แต่ว่าไปเจอเพิ่มอีก3คลิป คลิปแรกก็คือณัฐวุฒิอัดก่อนที่จะเดินทางไปจังหวัดเลย
ค่ะ
นะครับเรื่อง ทางแยกเนี่ยนะครับของนปช.
นปช
คลิปที่2เนี่ยอดิศรเพียงเกต
อืม
คลิปที่3เนี่ยนะครับรวมกัน3คลิป ที่ไปอยู่ที่สุนัยทีวี นะครับคือการแถลง นะครับของพี่น้องเสื้อแดงเชียงราย เชียงใหม่และสมุทรปราการ
อืม
สุนัยทีวีนะครับเดี๋ยวก็จะได้อธิบายความ3เรื่องนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็ต้องอธิบายความ เรื่องแรกก่อน เรื่องทางแยก ของบรรดาแกนนำทั้งหลาย
นปช ค่ะ
ความเป็นจริงนี่ผมพูดสั้นมากว่าโดนคนของนายกทักษิณเนี่ย ไปหลอก ซึ่งก็หลอกง่ายที่สุดก็คือช่วงที่ผมอยู่ในเรือนจำ
ค่ะ
เพราะว่ามาสภาพของคนดี น่าเชื่อถือ เป็นตัวแทนของนายกทักษิณ ก็มาชวนว่าให้มาทำพรรคเล็กเพื่อที่จะหาคะแนนไปเติม ให้กับฝากฝั่งประชาธิปไตย ผมเองเนี่ยนะครับก็มีความรู้สึกตังหงิดตังหงิดอยู่แล้ว เพียงแต่ตัวเองศึกษาเรื่องรัฐธรรมนูญและระบบบัตรใบเดียว และเห็นในขณะนั้นว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีวันจะได้บัญชีรายชื่อแม้แต่เพียงคนเดียว
ค่ะ
ออกมานี่ผมก็พูดคนเดียวนะเป็นหลักว่าจับไม่ได้แม้แต่เพียงแต่คนเดียว
อือฮึ
ให้ใช้ยุทธการรวมกันแพ้แยกกันชนะ
แตกแบงค์พันเป็นแบงค์ร้อย
คือหมายความว่าผมไอ้นั่นคำคุณสุเทพแต่คำผมเนี่ยก็คืออธิบายรวมกันแพ้แยกกันชนะ
อืม
ปรากฏว่า พอออกมาเนี่ยผมก็บอกว่า ต้องให้นายกทักษิณเป็นคนยืนยันเป็นคนการันตีนะ เพราะว่าอยู่ดีๆผมจะไปไม่ได้
ค่ะ
นะครับ ก็ปรากฏว่าเมื่อออกมา นายกทักษิณเนี่ยการันตีว่าให้มาทำตรงนี้ ผมเองก็เมื่อนายกทักษิณคนมันรักกันนับถือกันเนี่ยดีกันในขณะนั้น และก็ต้องการเสียงของฝากฝั่งประชาธิปไตย เราก็ไปทำอะไรก็ได้ ก็ยินดีนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกว่า งานวันนั้นนี่หลอกรอบวง ผมก็มาเล่ากับพรรคพวกฟัง ผมก็ไม่รู้ว่า นะครับกลเกมคนที่มาเดินเรื่องนี้เนี่ย นะครับมาเดินอยู่เนี่ยนะครับ และก็พูดจนกระทั่งผมหลงเชื่อนายกทักษิณการันตี เขาก็ให้ลูกชายเขาเนี่ย ไปนั่งเป็นเลขาธิการพรรคไทยรักษาชาติ เห็นไหมคนเรียกกัน และเอาน้องสาวเนี่ยอยู่พรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว และขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับถ้าฟังณัฐวุฒิเนี่ย ก็บอกว่าพรรคเพื่อชาติไม่ได้เกี่ยวนะ แต่ว่านายกทักษิณพูดกับผมเนี่ย บอกว่าให้มาช่วยพรรคเพื่อชาติ
อืม
เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่า ไม่มีใครก่อนหน้านี้มีการพยายามแยกผมกับณัฐวุฒิมากนะ และก็แยกไม่สำเร็จ แต่ว่าเหตุการณ์นั้นความจริงณัฐวุฒิยังมีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ผมมันไม่มีสิทธิ์แล้วเพราะว่าติดคุก และมีความประสงค์นะครับที่ต้องการเอาคะแนนเติมให้กับฝากฝั่งประชาธิปไตย ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับมันก็แยกเขาก็ไปตรงนั้น ผมก็มาช่วยตรงนี้ แต่ผมเองก็เริ่มเห็นความผิดปกติ เพราะการเนี่ยนะครับ พอเดินไปสักพักเนี่ยนะครับตัวเดินเกมของนายกทักษิณเอาลูกไปวางเป็นเลขาธิการพรรคไทยรักษาชาติ ผมรู้ว่าทุกอย่างเนี่ย มันโดนแล้วไง ผมเมื่อพรรคพวกนะครับต่างไปต่างความเชื่อพกความเชื่อของตัวเองก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าเราเพลี่ยงพล้ำและเพลี่ยงพล้ำวันนั้นถ้านายกทักษิณไม่ร่วมในการหลอกด้วยไม่มีวันสำเร็จเลย ผมจะเชื่อได้ยังไง นะครับทั้งที่คือมาในคือผมเนี่ยจะเสียทีคนที่มาในคราบแบบดีอ่ะ มีความห่วงใยมีความกังวลต้องการคะแนนให้ฝากฝั่งประชาธิปไตย มานี่นะครับเขารู้ว่ามาร้ายกับผมเนี่ยผมจะต้องสวนหนัก แต่ว่าทำจนกระทั่งหลงเชื่อ ผมไม่รู้ว่าเขาวางแผนเรื่องนี้กันมาอย่างเป็นระบบ เพราะว่าถ้าวางแผนเฉพาะส่วนเดียวแยกผมเนี่ยเขานะครับถ้าไม่เอาลูกชายของเขาไปนั่งเป็นเลขาธิการพรรคไทยรักษาชาติมันก็จะกลายเป็นคนละเรื่อง นะครับก็คือหมายความว่าแยกแล้วก็ วางแผนต้มผมคนเดียว แต่นี่คือการต้มทั้งระบบ ณัฐวุฒิฟังดีๆนะครับ ณัฐวุฒิหลังจากไทยรักษาชาติถูกยุบเนี่ยก็ไม่ได้กลับเพื่อไทยนะ
ยังไม่ได้กลับ
ยังไม่ได้กลับเพื่อไทย นะครับก่อนที่จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองก็ไปตั้งพรรคเส้นทางใหม่
อืมใช่ค่ะ
ร่วมกับบรรดาหมู่มิตรที่เขานั่งนะครับนั่งไล่น่ะนั่นคือที่ทำการพรรคเส้นทางใหม่ จนกระทั่งเขาเลี้ยวกลับ
อืม
มีคนหนึ่งที่ไปร่วมนะครับความจริงที่ผมไม่อยากเอ่ยชื่อเขาเดี๋ยวเขาจะเดือดร้อนเนี่ย
ค่ะ
ก็ให้ออกมาที่พรรคไทยรักษาชาติ โดยนายกทักษิณก็บอกกับเขาว่า ให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคไทยรักษาชาติคนเดียว
อือหือ
เขาก็ออกมา เก็บเรื่องบิ๊กเนมเอาไว้โดยที่เขาไม่รู้ ฝากฟังพรรคเพื่อไทย คุณชัชชาติคุณชัยเกษมนี่ผมไม่รู้นะ
ค่ะ
แต่คุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยไม่รู้แน่นอน ที่เป็นแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยเนี่ยว่าแคนดิเดตพรรค
ไทยรักษาชาติ
ไทยรักษาชาติเนี่ยเป็นใคร
อืม
เพราะถ้าคุณหญิงสุดารัตน์แกรู้ก่อนเนี่ย แกคุณหญิงแกจะกล้า พวกนี้ช็อกหมดทุกคนนะครับก็คือหมายความว่าพอไปหงายไพ่เนี่ยไอ้คนที่ถูกทาบทามคนแรกว่าจะให้เป็นแคนดิเดตนายก นี่ก็พูดไม่ออกก็รู้ว่าจบแล้ว การเมืองวันนั้นนี่สะดุดหมดกันทั้งกระดาน
อืมเซอร์ไพรส์กันหนักเลย
นะครับ ถ้าทางราชสำนักไม่ออกมาจัดการกันนี่ว่ากันตามเนื้อผ้าเลยนะ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าต้มรอบวง ต้มรอบวง คือหมายความว่าแคนดิเดตนายกพรรคไทยรักษาชาติคนแรกที่ถูกเจรจาออกไปจากพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็ไม่ได้เป็น เพราะว่าเก็บบิ๊กเนมเอาไว้ แคนดิเดตพรรคเพื่อไทย นะครับถ้าเขารู้ว่าแคนดิเดตพรรคไทยรักษาชาติเป็นใคร ใครจะเสอะกล้าเอานี้ดีกว่า เพราะฉะนั้นผมก็ถูกหลอก และผมก็ยอมรับว่าคนที่หลอกผมได้มีคนเดียวคือนายกทักษิณ ไอ้ที่เหลือเป็นขบวนการนี่หลอกกันเป็นระบบและคนที่เดินเกมถ้าเขาไม่เอาลูกชายตัวเองวางไปเป็นเลขาพรรคนั้นมันก็คิดกลายเป็นคนละเรื่องเห็นไหม ออกแบบเรื่องนี้โดยนายกทักษิณสมคบคิดด้วย
ค่ะ
ถ้าไม่สมคบคิดมันจะต้มผมได้ยังไงอ่ะ ผมอยู่ผม นะครับดีที่สุดนี่นะครับไม่ทำอะไรก็ได้แต่ผมไม่มีทางจะไปทำอย่างนั้นหาเรื่องผมทำไม
อือฮึ
แต่พอไปถึงเนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่า เมื่อเปิดตัว นะครับบิ๊กเนมแล้วเนี่ย ก็จอดเรือพรรคเพื่อชาติทีนี้ทิ้งแล้วทีนี้ เพราะว่าไม่ต้องการให้เป็นพรรคใหญ่เพราะว่าไปพูดแต่ละที่คน 5,000 หมื่น 5,000 หมื่นเยอะแยะไปหมด เรือมันรั่วและก็โดยนะครับสร้างปรากฏการณ์ให้เกิดปัญหาเพราะว่าที่นี่ต้องให้เล็กที่ไทยรักษาชาติต้องให้ใหญ่
อืม
แต่พอไทยรักษาชาติ
ถูกยุบ
อับปางลง
อืม
ไอ้นี่เรือรั่วแล้วเนี่ย
อือฮึ
ผมก็บากหน้า ผมนี่ลังเลที่สุดในชีวิตแต่คนมันมากับผมแล้ว เราก็ลูกผู้ชายก็เดินไปถึงจุดสุดทางวันเลือกตั้งเสร็จ
แยกทาง
ก็ประกาศยุติบทบาทไม่เคยไปเหยียบแม้กระทั่งวันเดียว
ค่ะ
เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่งกระดูกแขวนคอเจ็บที่สุด หลังจากกรณีนี้มาเนี่ยนปช.ก็แยกกันโดยสนิท ผมเองเนี่ยนะครับเขาเองก็ต่างฝ่ายต่างเดินกัน นะครับไม่เคยหันหลังกลับกันมาอีกเลย และวิสัยคนอย่างผมเนี่ยนะครับก็ถึงไหนก็ถึงไหนเขาต้องการจะต้มกันขนาดนี้แล้วเนี่ย
อืม
นะครับเราจะไปอธิบายยังไงถ้าก็พูดนะ มาพูดกับผมว่าให้ช่วยตรงนี้ไปบอกไอ้ณัฐวุฒิว่า ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่
อ่า
ไอ้ที่เขาพูดนะเห็นไหม
ใช่
เขาก็ไปตามความเชื่อเขาไอ้ส่วนขั้นตอนการพูดคุยอะไรนี่เป็นเรื่ององค์ประกอบ
อือฮึ
แต่ทั้งหมดนั้นคือการแยกอย่างเบ็ดเสร็จ และปี 2562 เนี่ย ไม่มีการใช้กระบวนการคนเสื้อแดงในการหาเสียงเลือกตั้ง
อืม
ไม่มีการพูดเรื่องคนเสื้อแดงกลับบ้าน
เหมือนวันนี้
นะครับธีมการหาเสียงเนี่ย
อืม
นะครับพรรคไทยรักษาชาตินี่ใช้สีน้ำเงินสีขาวเลย
อืม
อย่างเดียวนะครับพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ใช้ทีมแดง
ใช่
นะครับดูข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้เลยว่ากันตามเนื้อผ้า
อืม อืม
และก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเมื่อณัฐวุฒิได้หยิบยกเรื่องนี้มาผมก็อธิบายผมยอมรับอย่างลูกผู้ชายว่าผมถูกหลอก
ค่ะ
และก็เป็นการหลอกที่สำเร็จ และความสำเร็จก็เป็นตลอดกาล ดังนั้นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราเองก็ อยู่ในบริบทของการทำหน้าที่ช่วง8 ปีนี้ นะครับนั่นคือออกมาวิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์แล้วก็ถูกจับขัง ออกไปขับไล่ก็ถูกขังในคดีเดิม นะครับแล้วก็ถูกตัดสินในเรื่องคดีก่อนหน้านี้เนี่ยครับปีกับ15 วันแล้วก็มาอีก3 เดือน นะครับและถูกถอนประกันอีก3 เดือน เนี่ยช่วง8 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ชีวิตก็อยู่ในเรือนจำเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเมื่อณัฐวุฒิต้องการให้ อธิบายให้ครบถ้วน เพราะเขาจะเลือกพื้นที่ นะครับพื้นที่ที่เขาอธิบายเรื่องนี้เขาก็พูดก่อนหน้าที่ทำการพรรคเส้นทางใหม่ของเขาเนี่ย นะครับ ก็อธิบายในเรื่องนี้ผมก็ชี้แจงณัฐวุฒิ และก็สาธารณะเรื่องนี้ว่าผมถูกหลอก
ค่ะ
ส่วนณัฐวุฒิไม่เชื่อว่าถูกหลอกก็ว่าตามณัฐวุฒิไป
แล้วแต่ อืม
และที่มันพิสูจน์มากกว่านั้น
ค่ะ
คือการจัดบัญชีรายชื่อเนี่ย
อืม
ณัฐวุฒิได้ลำดับ7นะ คุณวีระการเนี่ยนะครับลำดับที่25คุณหมอเหวงลำดับที่55นะครับนี่ไม่นับถึงคนอื่นๆเลย ยังมองว่านั่นเป็นปรากฏการณ์ปกติ ว่าสองผู้เฒ่านั้นเนี่ยนะครับของในนปชเนี่ย ว่าเขาได้รับเกียรติหรือเปล่า หรือว่า ลำดับที่ว่าเนี่ยก่อนหน้าเขาเป็นใครกันมาเนี่ย นะครับนั่นก็คือการทำลายอย่างย่อยยับอยู่แล้ว นะครับเอาคุณหมอเหวงไปลำดับที่55อย่างเงี้ย คุณวีรการเนี่ยนะครับมีประวัติทางการเมืองมากมายลำดับที่25ใครก็ไม่รู้เรียงหน้ากันมากันเป็นทิวแถว แต่ทั้งสรุปก็คือว่า ยุทธการนั้นคือการล้างบางนปชอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว
อืมค่ะ
และผมก็ยอมรับ